Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำตุ๊กตาพวงกุญแจรูปแมวนำโชคค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนลินินสีครีมนะคะ แล้วก็เป็นเศษผ้าค่ะสำหรับตกแต่งค่ะ วันนี้ต้าจะใช้เป็นเศษผ้าคัตตอนทีซีนะคะ แผ่นใยสังเคราะห์ เชือกสำหรับทำห่วงร้อยพวงกุญแจนะคะ เข็มหมุด กรรไกร ไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นแพทเทิร์นค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของ Sirichai Fabric ได้เลยค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาที่แพทเทิร์นก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นที่ต้าได้ทำเอาไว้นะคะ รูปด้านบนนะคะ ก็จะเป็นรูปสำเร็จของตัวตุ๊กตาพวงกุญแจค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแพทเทิร์นค่ะ เอาไว้สำหรับตัดผ้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดตามเส้นทึบค่ะ มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เป็นด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เป็นส่วนประกอบของปลอกคอของน้องแมวค่ะ ตัดออกมาได้เลยค่ะ ตัดแพทเทิร์นออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลอกคอสำหรับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ต่อมาค่ะเราก็ตัดผ้าเตรียมไว้นะคะ ขนาดผ้านะคะอยู่ที่ หกจุดห้าคูณสิบ เซนจำนวนสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ ก็ขนาด หกจุดห้าคูณสิบ เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำตัวแพทเทิร์นนะคะ วางลงบนผ้าค่ะ ใช้ผ้าด้านถูกนะคะ หงายขึ้นแบบนี้แล้วก็วางแพทเทิร์นลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้ดินสอเขียนผ้าค่ะ ร่างลงไปเลยค่ะ ส่วนตัวที่เป็นเส้นปะแบบนี้นะคะ ให้เราขีดขึ้นตามเส้นปะแบบนี้เลยค่ะ เป็นการมาร์กจุดสำหรับติดตัวปลอกคอของแมวนะคะ หลังจากที่ร่างเสร็จเรียบร้อยทั้งหน้าทั้งหลังเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาร่างสำหรับส่วนที่เป็น วางตัวผ้าพันคอนะคะ ให้วางแพทเทิร์นลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการ ลากเส้นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะประกบนะคะ ชิ้นงานลงไปบนแผ่นใยสังเคราะห์เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนของปลอกคอค่ะ ให้นำเศษผ้านะคะหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางแพทเทิร์นลงไปค่ะ ตัดให้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้รอบๆข้างเยอะหน่อยค่ะ ส่วนของชิ้นด้านหลังก็ทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นกลับด้านผิดขึ้นนะคะ แล้วก็วางตัวแพทเทิร์นไปค่ะ ค่ะ เราจะทำการร่างแบบนะคะ ลงบนเศษผ้าค่ะ ในส่วนของปลอกคอนะคะ แล้วก็จับแพทเทิร์นนะคะ ให้อยู่บนผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ร่างลงไปแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างเราจะวาดเลยไปเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัด ตามชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขลิบชิ้นงานนะคะ ไม่ต้องให้ชิดขอบมากนะคะ เว้นเอาไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็พับขอบผ้านะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตามเส้นที่เราได้ร่างเอาไว้นะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบชิ้นงานเลยค่ะ หลังจากที่นำไปพับขอบเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวางบนชิ้นงานค่ะ แล้วก็วางลงไปตามเส้นที่เราได้วาดเอาไว้ในตอนแรกนะคะ อาจจะใช้อะไรที่มันเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ ยัดตัวผ้าเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำไปเย็บขอบเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างเลยนะคะ ชิ้นด้านหลังด้วยค่ะ พอเราเย็บตัวผ้าพันคอเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้ปากกาเขียนผ้านะคะ วาดทับกลับไปบนชิ้นด้านหลังแบบนี้ค่ะ วาดย้ำเส้นที่เราได้ทำการร่างเอาไว้ในตอนแรกนะคะ จากนั้นก็พลิกด้านค่ะ เราก็จะเห็นว่าจะมีรอยจากเส้นที่เราได้ย้ำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ทำการวางตัวแพทเทิร์นที่เป็นแพทเทิร์นชิ้นด้านหลังค่ะ ลงไปบนรอยแบบนี้เลยค่ะ วางให้เท่ากับรอยที่เราได้ขีดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวดินสอค่ะ ลากกลับไปค่ะ ตามแพทเทิร์นเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการประกบชิ้นงานเข้าหากันค่ะ โดย วางให้ตัวขอบผ้านะคะ เท่ากันแบบนี้เลยค่ะ คอยเปิดเช็คได้ค่ะเพื่อนๆให้วัดดูจากตัวมาร์กก็ได้นะคะ จะง่ายกว่าค่ะ พอทั้งสองชิ้นนะคะ วางเท่ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานค่ะ โดยที่เราจะเว้นขอบด้านข้างเอาไว้นะคะก่อนที่จะนำไปเย็บนะคะ เราก็จะทำการติดเชือกลงไปค่ะ ใช้เชือกนะคะ ขนาดประมาณสองเซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับเชือกเป็นตัว ยู แบบนี้ค่ะ เราก็จะติดลงไปบนด้านบนนะคะ ระหว่างหูแมวแบบนี้ค่ะ วางให้ตัวเชือกนะคะ ปลายเชือกนะคะ เลยจากตัวขอบที่เราจะเย็บค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดทั้งสามชิ้นนะคะ ไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปเย็บรอบชิ้นงานได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำไปเย็บเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการตัดตัวแผ่นใยสังเคราะห์ออกนะคะ ให้ให้ตัดตัวแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ ชิดกับริมของตะเข็บเลยค่ะ ตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการ ตัด ขอบผ้าด้วยค่ะ แต่ว่าขอบผ้านะคะ เราจะไม่ตัดชิดกับตะเข็บขนาดเท่ากับตัวของแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็จะเว้นส่วนของช่องกับด้านผ้าไว้ด้วยค่ะ ขอบผ้าเราก็จะตัดให้ห่างออกมาเล็กน้อยค่ะ ตรงไหนที่เป็นมุมโค้งหรือว่าเป็นส่วนของมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรค่ะ ค่อยๆขีดไปรอบๆชิ้นงานนะคะ พอได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้าค่ะ พอกลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าช่องกลับด้านผ้าของเรานะคะ ยังไม่ได้ปิดค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการใส่เครื่องรางเข้าไปในตุ๊กตาแมวนี้ค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นลูกปัดหินนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาแมวนำโชคนะคะ ตาก็เลยจะพกใส่ตัวลูกปัดหินไปด้วยค่ะ ก็ให้ลูกปัดหินนะคะ อยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำบริเวณช่องกับด้านผ้านี้นะคะ ไปเย็บปิดกันเลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำลวดลายของน้องแมวกันนะคะ ก็จะกลับมาที่ตัวแบบที่เราได้ทำการปริ้นเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ด้านหน้านะคะ เราก็จะทำการวาดแขนนะคะ ด้านข้างของน้องแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการวาดตานะคะ แล้วก็จมูกค่ะ แล้วก็เป็นปากนะคะ นี่ก็จะเป็นหนวด พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาวาดด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะวาดเป็นหางนะคะ ก็จะร่างเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการลงสีค่ะ วันนี้ต้าก็จะใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะ ใช้พู่กันอันเล็กๆนะคะ ปลายเล็กๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยสีลงไปที่ผ้าแบบนี้เลยค่ะ ร่างไปตามที่เส้นที่เราได้ทำการวาดเอาไว้นะคะ พอเราลงสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหางแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำการใส่ตัวพวงกุญแจเข้าไปค่ะ พอติดตัวพวงกุญแจเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับตุ๊กตาพวงกุญแจแมวนำโชคแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ